สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ขออนุญาตช่อง บี บี อะไรนะ ของช่อง ดี บี ซัวเถานะคะ <laughs> ก็ต้องขออนุญาตนะคะ ว่าจะนำคลิปที่ท่านพูดถึงเกี่ยวกับนะคะ คนยิวอิสราเอลในอำเภอปายเนาะ ก็คืออยากจะให้ฟังท่านได้ออกมาพูดดีมากนะคะ อันนี้มันเป็นเราพูดถึงถ้าในอนาคตข้างหน้าของเมืองไทยเรามีแบบนี้เข้ามาเยอะๆ มันจะทำให้ลูกหลานไทยเราในอนาคตข้างหน้านะคะ ต้องเสียโอกาส แล้วก็เสียเขาเรียกอะไร ดินแดนของเราอะไปในอนาคตหรือเปล่า อันนี้ก็ลองมาฟังดูนะคะ ด้วยความที่ว่าคนไทยเราเป็นห่วงบ้านเมืองของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีต่างด้าวต่างชาติอุ้ยเข้ามาในประเทศไทยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวีซ่าฟรี เก้าสิบ วันนั่นแหละค่ะ เขาออกไปจากบ้านเมืองเราหนึ่งวัน กลับเข้ามาใหม่ เขาก็ได้ฟรีวีซ่าอีก เก้าสิบ วันนะคะ ทุกคน นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเราปัจจุบันนี้ ฟรีวีซ่าจะ สามสิบ วัน หกสิบ วันก็แล้วแต่ เข้าไปในประเทศไทยเราคือไม่ต้องใช้วีซ่าใช่ไหมคะ ไปอยู่ครบ สามสิบ วัน หรือครบ หกสิบ วัน แล้วแต่วีซ่าที่ประกาศออกมานั่นแหละค่ะ พอครบ สามสิบ วัน เขาออกไปประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศเขมร หนึ่งวัน แค่ออกไปหนึ่งวันอะค้างคืนหนึ่งวัน กลับเข้ามา เขาก็ได้ฟรีวีซ่าอีกแล้ว สามสิบ เขาทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆ ก็เท่ากับว่าเขาสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้ทั้งปี เพราะแค่การออกไปนอกประเทศเรานี่หนึ่งวันเนี่ย กลับเข้ามาใหม่ ก็เป็นฟรีวีซ่าเหมือนเดิม อันนี้มันคือภัยความมั่นคงเงียบของประเทศไทยเราหรือเปล่าที่เข้ามาแล้วสร้างความวุ่นวายให้ประเทศไทยเรา และก็เป็นอะไรที่คนไทยเป็นห่วง เป็นห่วงลูกหลาน เป็นห่วงตัวเองในอนาคตข้างหน้านั่นแหละค่ะ จึงมีการเอาสิ่งเหล่านี้ออกมาเปิดเผยออกมาเป็นข้อมูลให้กับภาครัฐหรือประชาชนคนไทยได้ติดตามนั่นแหละค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยเราปัจจุบัน มีสารพัดที่เข้ามาในประเทศไทยทำผิดกฎหมายบ้านเมืองของเราบ้าง ก่อความวุ่นวายในประเทศไทยของเราบ้าง มันเป็นสิ่งที่น่าห่วงที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าท่านได้พูดไว้ว่าอย่างไร มายเลิฟเจ ฟังแล้ว ชื่นชอบความคิดนี้นะคะ เลยอยากเอามาเปิดให้ฟังเนาะ มาฟังกันเลยนะคะ
เฮ้ยจะมาเที่ยวก็มาเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็มาสร้างโบสถ์
คนยิวเนี่ยมีพฤติกรรมที่อาจจะปิดแคบอะคนนอกเข้าไม่ได้ค่อนข้างก้าวร้าวเขาถือว่ายิวเนี่ยเป็นมนุษย์เท่านั้นน่ะที่เหนือกว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเหมือนกับปศุสัตว์ต่ำต้อยกว่าเพราะงั้นเขาก็จะมีความดูถูกเหยียดหยามที่พวกยิวไซออนิสต์นะทีนี้พอเข้ามาจับกลุ่มแล้วก็ยิวที่มา เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่ผ่านสงครามมาแล้วทั้งนั้นอ่ะพวก ไอ ดี เอฟ อ่ะเพราะงั้นพอไปรบแล้วพอพอผลัดพักเนี่ยเขาก็มาและในจำนวนนี้เนี่ยผมได้รับข้อมูลจากของมูลนิธิอันหนึ่งเขาบอกว่ามีอาชญากรสงครามที่ปรากฏชื่อด้วยที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยถึงสองคนหรือสามคนนี้รัฐบาลไทยก็ยังยังหลวมๆอยู่จะต้องติดตามสอดส่องนะพวกนี้มีประสบการณ์ทางด้านการทหารฝึกรบมาแล้วจะไม่เป็นทหารรับจ้างหรือเปล่าจะได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจประเทศใดประเทศหนึ่งเพื่อเข้ามาเป็นกองกำลังพิเศษอีกกองก็ได้
ไม่แน่ อาจารย์อาจารย์สมชายคิดว่า เขามาเป้าหมายที่ปายเนี่ยด้วยเหตุผลก็คือเขามาท่องเที่ยวจริงหรือว่าเขาต้องการมายึดพื้นที่แล้วก็ปักหลักกันอยู่เลยเป็นถาวรไปเลยเพราะว่าอยู่ประเทศเขามันอาจจะมีความวุ่นวายมากแต่มาอยู่ที่บ้านเรามันสบายกว่าเยอะเขาจะอยู่ถาวรเลยไหมครับอาจารย์
ผมบอกตรงๆผมไม่ทราบนะว่าว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรแค่มาเที่ยวชั่วคราวแล้วก็พักผ่อนยามที่ว่างจากศึกนะแต่คนเหล่านี้อย่าลืมมีสภาพจิตที่ไม่ปกตินะเพราะฆ่าคนมาเยอะแยะแล้วใช่ไหมก็อาจจะจะมีความผิดปกติมาระบายอะไรอารมณ์กันที่นี่ก็ได้แล้วคนไทยก็จะเดือดร้อน
จริง
แต่นี้ถ้ายิ่งยิ่งคิดจะอยู่ยาวเพราะเห็นว่าก็ดูแล้วแต่อิสราเอลมันไม่น่าจะอยู่ได้สงบเนี่ย ก็มายึดพื้นที่อยู่ตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นเอ่อปาเลสไตน์แบบ
เออ
<laughs> คือกลายเป็นการที่จะปาเลสไตน์ก็เป็นปาเลสไตน์ <laughs> คือเมืองปายชื่อคล้ายๆกัน ใช่ไหมก็ยุ่งกันอีก ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเพราะว่ากฎหมายไทยมันมันมันหลวมอ่ะแล้วเราให้วีซ่าเนี่ยแบบเข้าเมืองโดยโดยไม่ต้องขอวีซ่านะครับ
ครับ เก้าสิบวันว่า เก้าสิบ
ใช่ใช่ใช่แล้วเข้ามาแล้วพอพอถึงเวลาเขาแอบอยู่ต่อเนี่ยก็เราก็ไม่ได้ค่อยไปตามจับนะตราบใดที่เงินยังถึง
เออไม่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 ตามไม่ตามไม่ตาม
เออแล้วก็อยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวก็ใช้สิทธิ์ติใช่ไหมพอพออยู่ได้นานๆเข้าก็ใช้สิทธิ์ไอ้เช่าที่เก้าสิบปีอยู่
เออ
ซึ่งลักษณะเดียวกับตอนที่เขาไปยึดปาเลสไตน์เขาก็ทำอย่างนี้ ก็ค่อยไปอยู่อยู่แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยยึดไปเรื่อยๆสุดท้ายอาจจะประกาศเป็นรัฐอิสระขึ้นมายุ่งอีกนะครับ คือคือคือบางทีเนี่ยนอนใจไม่ได้แล้วอย่าลืมเขามีลูกพี่สนับสนุนนะ
ใช่มีเงินด้วย
เขาไม่ใช่ไม่มีลูกพี่หรอกเออ
อืม
เขาไม่ใช่มาแบบโดดเดี่ยวผมว่านิ่งนอนใจไม่ได้หรอกไม่ใช่ว่าเราจะรังเกียจนะของผมมีเพื่อนยิวหลายคนที่น่ารักมี
อืมนี่แหละค่ะ ให้ฟังประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าฟัง ยาวไปเดี๋ยว มายเลิฟ เจ ไม่ได้เล่าเนาะอันนี้ก็คือด้วยความที่เราเป็นห่วงกันใช่ไหมคะเราเห็น มากมายที่เกิดขึ้นในสังคมเราในสังคมโลกเราปัจจุบันนี้เนาะมีการพลัดถิ่นย้ายถิ่นกันไปเยอะแยะแล้วก็เขาพอเขาไปตั้งอะไรแล้วห้ามคนไทยอย่างง้นห้ามคนไทยอย่างนี้ทั้งๆที่ตั้งอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยคนไทยคนไทยเราเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบเลยนะคะว่าอนาคตไทยเราเนี่ยจะเลือกเป็นแบบไหนคนไทยเราต้องร่วม ร่วมกันนะคะสร้างประเทศไทยเราให้มั่นคงเข้มแข็งนั่นแหละค่ะ มีอะไรที่ผิดปกติมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเราก็ บอกหน่วยงานของเรานะคะหน่วยงานรัฐของเราคนไทยเราก็ต้องหนุนกันและกันค่ะ อย่าเอาความชอบของการที่ว่าเราชอบฝั่งโน้นชอบฝั่งนี้ มาโจมตีกันเองภายในประเทศ คนเราความชอบความรัก นักการเมืองของคนเรามันต่างกันอยู่แล้ว แต่ประเทศเราต้องมั่นคง ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะ เราต้องเอาประเทศเป็นหลักอะ ไม่ใช่ว่าอนาคตลูกหลานเราอะ จะเป็นเบี้ยล่างคนต่างด้าวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยในผืนแผ่นดินไทยในประเทศของตัวเองอะแต่ตัวเองไปเป็นเบี้ยล่างเขาทุกอย่าง เขาสั่งห้ามสั่งโน่นสั่งนี่ทุกอย่างอนาคตเรามันจะเป็นอย่างนั้นหรือ แล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็ต้องดูแลประชาชนคนไทยไม่ใช่ออกมาปกป้องแต่คนต่างด้าวต่างชาติยังไม่ได้ตรวจสอบอะไรบอกว่า ข้อมูล เท็จข้อมูลไม่จริงข้อมูลเพิดอะไรนะพูดเกินความเป็นจริงไปบ้าง เรา เป็นคนไทย ควรจะฟังประชาชนคนไทยคนไทยด้วยกันเนี่ย เราชอบใครไม่ชอบใครเนี่ยไม่เกี่ยวหรอก เกี่ยวที่ว่าบ้านเมืองเราจะอยู่ยังไงในอนาคตข้างหน้าถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆเราจะเป็นเบี้ยล่างชาติอื่นในประเทศตัวเองไหมล่ะอันนี้คนไทยเราต้องไปคิดแล้วนะคะ คิดให้เยอะๆแล้วอนาคตลูกหลานเรา แล้วไอ้การเช่าที่เก้าสิบเก้าปีเก้าสิบปีอะไรเนี่ยบอกเลยค่ะ อนาคตข้างหน้ามันไม่ใช่แผ่นดินไทยแล้วอยู่ขึ้นชื่อว่าประเทศไทย แต่เป็นแผ่นดินของชาติอื่นเนี่ย รุ่นต่อรุ่นที่เช่า มายเลิฟเจ คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคนเรามาเช่าเก้าสิบเก้าปีก็อายุคนแล้วอะคนเราอยู่ไม่ถึงเก้าสิบเก้าปีมีเยอะแยะ นะคะและก็เช่ารุ่นต่อลูกรุ่นต่อลูกรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นลูกต่อลูกอะไรพวกนี้ มันจะมาเป็นแผ่นดินไทยได้ใน ไงเมื่อมีแต่คนต่างชาติมาเช่าที่ในผืนแผ่นดินไทยมาซื้อที่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย โดยที่ไทยเราเนี่ยเป็นนอมินีให้เขาบ้าง นะคะไทยเรา นะคะบางเจ้าหน้าที่บางคนนะคะรับสวยกับเขาบ้างเนี่ยโดยไม่อยากจะตรวจสอบอะไรทั้งสิ้นน่ะคือปล่อยเกียร์ว่างกันอย่างนี้ อย่าบอกว่าเมืองไทยเราไม่มีเพราะมันมีข่าวแบบนี้ให้เห็นมากมายมายเลิฟเจไม่รู้หรอกค่ะว่าใครรับสวยไม่รับสวยแต่มันมีการพูดกันแบบนี้เกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่เจ้าหน้าที่ไทยเราและก็คนไทยเรานี่แหละค่ะถ้าเห็นเจ้าหน้าที่คนไหนทำไม่ถูกต้องเนี่ย ประชาชนคนไทยนั่นแหละค่ะ จะเป็นหูเป็นตาให้บ้านเมืองของเราในอนาคตนะคะอันนี้ก็ฝากคนไทยเราด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองห่วงลูกหลานเราแหละค่ะมายเลิฟเจแก่แล้วนะคะ จะอยู่ได้อีก สามสิบสี่สิบ ปีไหมล่ะ นะคะ ต่อไปก็อนาคตลูกหลานเรานั่นแหละอยากเห็นประเทศตัวเองคนในประเทศตัวเองเป็นแบบไหนคนไทยเท่านั้นแหละค่ะที่จะเป็นผู้เลือกเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ